ว่าสิมาเก็บดอกแค ใส่อ่อมเขียดเนาะ เขียดสะร้อยไปเยื่องเมื่อคืนนี่นะ โอ้มันเป็นหมากเบิดเลย ตะกี้นะดกดกต้นนี้นะ เป็นหมากเบิดเลยจ้า นี่ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าเนาะก็บ่เช้าแล้วล่ะเจ็ดโมงแล้ว ว่าสิอ่อมเขียดเนาะพอดีเฮาค้างในคืนหนึ่งเขียดไปเฮี้ยงเมื่อคืนเลยอ่อมใส่ผักชีผักดังคมเนาะ แต่สลอยมักใส่ดอกแคนำ ใส่แน่ละหน่อย อันนี้ดอกแคจ้า พอแล้ว แกงเขียด แม่เรามักอ่อมเขียดเนาะ คล้องดินมาใส่จะสิได้หรือบ่ ใส่รอนำ ก็สิมีดอกแคผักบัว ผักชีส้ม ผักชีจ้ะ ก็สิใส่เป็นผักขะแยงแหละพี่น้องผักอีตู่ก็มีเนาะ ล้างเอา นี่อันนี้ผักของเฮา อันนี้เขียดจ้าเขียดน้อยกับเขียดอันนี้เนาะสลอยฝักพอหยาบๆตำข้าวเบื่อได้บาดนี้ อ่ะหมักเล่น สิใส่ส้มมะขามกับหมักเล่นแน่พี่น้องขามดิบ ข้าวเบื่อกับข้าวเหนียวเข้ามาน้ำเนาะ อ่อมเขียดกินข้าวเช้ามันก็แซ่บแล้วเนาะ เอาเขียดลงไปขัวก่อน เขียดมันมันมันแซ่บยามนี่เนาะ ใส่ส้มมะขาม แกะข้าว ใส่น้ำลงไป บ่ใส่น้ำหลายแล้วสิอ่อมแบบพออะเจาะนะ มันเปื่อยแล้วเนาะ เราก็สิใส่ผักลงไปเลย ผักดักคมสิไว้ใส่น้ำหลังหมูเนาะ เขียดกระซุกง่ายผักกระซุกง่ายพี่น้องข้าวเบื่อสุกแล้วก็เอาขึ้นเลย ก็จะปรุงรสเลยจ้า เกลือลงไป แล้วก็สิใส่ผงนัวลงไป ข้าวเบื่อยังเป็นก้อนอยู่ สลอยหมักผักชีเปื่อยๆหน่อยหนึ่ง มันจะหวานเนาะ อืม ขุนวัวตัว อันนี้ผักชีสมดังคม อันนี้แซ่บผักขะแยงพี่น้อง แช่แข็งไว้ หอมโบโบอืม แช่แข็งไว้เบิดอันนี้เลย อืม ขุนคักแท้ ใส่น้ำอีกก่อน ผักขี้สมด่างคม อย่ามันสม อย่ามันขมแห้งเนาะ ใส่พร้อมกันกับผักขะแยง มันยุบแล้วก็เป็นอันกินเลยได้ แม่เรามักมักพี่น้องอ่อมเขียดเมนูที่แม่ชอบ อ่อมเขียดแกงหน่อไม้เพิ่นมัก แล้วแหละจ้า พร้อมเสิร์ฟ หอมป้อมก็จักเป็ดยังมีแต่กูดละตาย แม่นบ่ อันนี้ต้นไม้น้อยพี่น้อง เขาว่าเป็นน้ำไส้ขี้มูว่ามาแต่หน้าน่ะบ่จัก อันนี้ผักอะนะ บรอกโคลีพี่น้องบรอกโคลีสีแหลนเด้ เออบ่แม่นสีเขียวเนาะบวกไว้ต้มข้าวให้อลิสบ่ทันได้ไปบุงซ้ำ อันนี้ผักกาดกวางตุ้ง ทั้งกระบุง อันนี้ผักกาดคิ้วต้นใหญ่ๆเด้มันบ่งามมันก็เลยต้นบ่ใหญ่ สเราเห็นเขาจะปลูกอยุดกินนะดินเขาเจ้างามจนถ่วมหัวอย่างเงี้ย ต้นมอน้อยอันนี้สวนครัวหลังบ้านพอได้เก็บต้มข้าวให้อลิสในแต่ละมื้อ ผักบ่งามปีนี้ปลูกอยู่หัวเฮือน เราใช้ฝุ่นหลายกว่าดิน ผักอะนะ กวางตุ้ง พอได้ต้มข้าวให้อลิสพี่น้อง ผักเคียวกำลังงามเลยขอได้แย่งแย่งแย่งแต่ละมื้อละวัน กำลังต้นใหญ่ อันนี้หวานจอด เกี่ยวกับผู้หญิงเนาะหรือว่าผู้ชายคือกันที่เป็นบาดเป็นแผล ต้มกิน เฮาออกลูกใหม่จังซี่เป็นลงขอกลงขาวขออนุญาตนำพี่น้องดีมันดีอันนี้มันไข่คือหัวผักบัว มันแพ้คือหยังนี่ ดีอะไรพี่น้อง เนาะ อันนี้เกิดเองต้นมักนอด นั่นแหละจ้าของปลูกสลอยนะ พอได้แยง นมก็กินบ่ได้เบิด แต่ละมื้อน่ะเฮ็ดเวียกอันวนไปวนมานี่ช่วยเลย ทูเฮือนทูซานซักเครื่องซักของพี่น้องเอ้ย อันเวียกเฮือนกับ เบิดมื้อเฮือนกับบ่หนึ่งนั่น ชี้หาเทื่อกวด ฝุ่นมันหลาย ไปล้างถ้วยก่อน ถ้วยมันก็หลาย ขวดนมมะลิ ล้างขวดนมจ้า อากาศช่วงนี้บ่ร้อนบ่หนาวพอดี ดีอยู่ อยู่หน้าน่ะ มันโตนลม ทุ่งนามันลม ผิวเฮาก็สิแห้งไวได้อยู่นะ แม่จะหิวข้าวกินก้อนแล้วเด้อ กินข้าวก็บ่ได้พร้อมกันดอก อ่อมเขียดในหม้อ อบขวดนมจ้าบัดนี้ แหละแต่ละมื้อนะ สี่สิบนาทีพี่น้อง ขาเสื้อกับอบแห้งเนาะ แล้วไปหนึ่งอย่างเนาะ เดี๋ยวไปเมียนเฮือนต่อก่อนเนาะ คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปนี้เฮานำเด้อ สบายดี